สวัสดีครับ คนรักสุขภาพทุกท่าน วิดีโอนี้ได้สรุปการจัดการไลฟ์สไตล์อย่างไรให้มีสุขภาพดี แข็งแรง แก่ชราช้าลง และลดความเสี่ยงของการเกิดโรค ช่วยชะลอการเกิดสัญญาณบ่งบอกวัยชรา hallmarks of aging จะมาเล่าให้ฟังถึงประโยชน์ ผลกระทบ และวิธีการจัดการของไลฟ์สไตล์แต่ละตัว เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสุขทุกวัน 1. การนอนหลับพักผ่อน ต้องนอนหลับลึกเพื่อให้โกรทฮอร์โมนทำการซ่อมสร้างเซลล์ที่สึกหรอ ซ่อมแซมตัวเอง ไม่ควรนอนน้อยกว่า 5 ชั่วโมง และไม่ควรนอนนานมากกว่า 9 ชั่วโมง นอนให้เป็นเวลา ตื่นให้เป็นเวลา การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ เนื้อเยื่อที่สึกหรอ ทำให้ DNA ได้รับการซ่อมแซม ช่วยให้จีโนมมีความเสถียรมากขึ้น การนอนหลับอย่างเพียงพอช่วยชะลอการสั้นลงของเทโลเมียร์ แต่หากนอนน้อยจะเร่งให้เทโลเมียร์สั้นลงเร็วขึ้น การเข้านอน การตื่นนอนเป็นเวลา การนอนอย่างเพียงพอจะช่วยในกระบวนการอีพิเจเนติกเป็นปกติ ลดการแสดงออกของยีนที่ผิดปกติออกมา ทำให้ยังคงมีสุขภาพที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรง การนอนช่วยในการสร้างโปรตีนใหม่ ทำให้เกิดสมดุลของโปรตีนที่ดี ช่วยให้ไมโตคอนเดรียได้พักผ่อนและซ่อมแซมตัวเอง การนอนหลับพักผ่อนช่วยกำจัดซอมบี้เซลล์และลดสารการอักเสบ เซลล์ได้ซ่อมแซมตัวเอง ช่วยให้เซลล์ชะลอการเข้าสู่ภาวะชราภาพ และช่วยซ่อมแซมเซลล์ต้นกำเนิด ทำให้สามารถแบ่งตัวและสร้างเซลล์ใหม่ได้ การนอนหลับลึกจะกระตุ้นกระบวนการออโตฟาจีทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในช่วงการนอนนี้เอง กระบวนการกินตัวเองจะกำจัดโปรตีนพิษได้เป็นอย่างดี การนอนหลับดีหรือไม่ดีอาจจะได้รับผลกระทบจากไมโครไบโอม เช่น จุลินทรีย์ในลำไส้ที่ผลิตสารสื่อประสาท เซโรโทนิน กาบา จะช่วยให้การนอนหลับได้ดีขึ้น การนอนที่ไม่เพียงพออาจทำให้ความหลากหลายของจุลินทรีย์ในลำไส้ลดน้อยลง และเพิ่มจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรค แล้วยังเข้าไปเปลี่ยนแปลงไมโครไบโอมในลำไส้ที่มีผลต่อการอักเสบ การบวม และเสี่ยงต่อการเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับ การนอนหลับสนิทจะช่วยลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียด และช่วยลดการอักเสบ การนอนไม่เพียงพอจะกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงาน และกระตุ้นการปล่อยสารที่ทำให้เกิดการอักเสบได้ หากนอนหลับไม่สนิท นอนหลับไม่เพียงพอ จะส่งผลต่อการซ่อมแซมเซลล์ไม่สมบูรณ์ การซ่อมแซมเกิดความบกพร่องได้ นอกจากนี้การนอนไม่เพียงพอจะทำให้หิวง่าย ทานอาหารมากขึ้น ระบบการดูดซึม ระบบการเผาผลาญต้องทำงานมากขึ้น และทำให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น 2. การทานอาหาร ควรทานอาหารให้หลากหลาย เพื่อรับสารอาหารให้เพียงพอ ครบถ้วน ทานอาหารที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านการอักเสบ สารอาหารที่ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำลายสุขภาพ ของหวาน ของมัน ของเค็ม ของทอด อาหารที่มีแป้งปริมาณสูง อาหารแปรรูป ไม่ทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์มากเกินไป หากอายุมากขึ้น หรือทานยาบางชนิด อาจมีผลต่อการดูดซึมสารอาหาร ควรปรึกษาแพทย์ก่อน เราควรทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านการอักเสบจะช่วยลดอนุมูลอิสระและลดการอักเสบได้ ทำให้ DNA ไม่ถูกทำลาย เซลล์ต้นกำเนิดไม่ถูกทำลายง่ายๆ และควรทานอาหารให้หลากหลายเพื่อรับวิตามินและแร่ธาตุอย่างครบถ้วนเพียงพอ การทานอาหารไขมันต่ำ แคลอรี่ต่ำ น้ำตาลน้อย จะช่วยชะลอการสั้นลงของเทโลเมียร์ ควรหลีกเลี่ยงการทานอาหารแปรรูป และควรทำ IF บ้างสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง การทานอาหารที่ช่วยให้เทโลเมียร์ยาวขึ้น โดยการกระตุ้นเทโลเมียเรส เช่น การทานวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน D วิตามิน E โฟเลต ไนอาซีน วิตามิน B12 แร่ธาตุแมกนีเซียม แร่ธาตุเหล็ก แร่ธาตุสังกะสี สารโพลีฟีนอล แร่ธาตุเซเลเนียม เบต้าแคโรทีน โอเมก้า 3 โคเอนไซม์ Q10 สำหรับวิตามิน B12 โฟเลต และสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถทำให้ยีนปิดการใช้งานในกระบวนการอิพิเจเนติกได้ และควรทำ IF บ้าง แต่ไม่ควรอดอาหารนานจนร่างกายหิวและเกิดความเครียด อาหารที่ช่วยทำให้อิพิเจเนติกทำงานได้ดี เช่น เรสเวอราทอล เคอร์คิวมีน NAD+ NMN ชาเขียว โอเมก้า 3 ซัลฟอราเฟน กะหล่ำปี กะหล่ำดอก บรอกโคลี เบต้ากลูแคน เห็ดชิตาเกะ เห็ดหลินจือ เห็ดหอม เคอร์คิวมีน ขมิ้นชัน พูนิคาลาจิน ทับทิม โพลีฟีนอล เบอร์รี่ต่างๆ องุ่น แอปเปิ้ล โกโก้ ผักใบเขียว ถั่ว การได้รับสารอาหารที่ช่วยสร้างโปรตีนได้เป็นปกติ เช่น การทานวิตามิน B12 โฟเลต และธาตุเหล็ก และควรทานโปรตีนให้เพียงพอไม่มากเกินไป เพราะจะทำให้โปรตีนพิษเพิ่มมากขึ้น และไม่ควรทานโปรตีนน้อยเกินไป จะทำให้ได้รับกรดอะมิโนไม่เพียงพอ มีผลกระทบต่อความสมดุลของโปรตีนได้ การควบคุมปริมาณอาหาร ช่วยให้การตอบสนองสารอาหารเป็นปกติ หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่เป็นของหวาน ของมัน ของเค็ม แป้ง โปรตีน ในปริมาณที่มากเป็นเวลานานๆ เพราะจะส่งผลต่อการตอบสนองสารอาหารที่ผิดปกติ ทานอาหารคีโตเจนิก ทานแป้งเพียงน้อย ทานไขมันดีมากหน่อย ทานโปรตีนพอประมาณ การได้รับวิตามิน B รวม โคเอนไซม์ Q10 และธาตุแมกนีเซียม โอเมก้า 3 แอลคาร์นิทีน อัลฟาไลโปอิก การทานสารต้านการอักเสบ พวกเคอร์คิวมีน สารต้านอนุมูลอิสระ และสารที่เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน พวกเคอร์เซตีน ไฟเซตีน จะช่วยให้ไมโตคอนเดรียทำงานเป็นปกติ การได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน การทานอาหารหลากหลาย จะช่วยซ่อมแซมไมโตคอนเดรียได้ การทานผักผลไม้ ทานโปรตีนจากพืช ธัญพืช ทานอาหารคีโตเจนิก การอดอาหาร การทำ IF จะช่วยให้ไมโตคอนเดรียแข็งแรงและทำงานได้ดีขึ้น โคเอนไซม์ Q10 ช่วยในการเผาผลาญของไมโตคอนเดรีย น้ำตาลทำให้เกิดอนุมูลอิสระและของเสีย ทำให้ไมโตคอนเดรียเสื่อมสภาพเร็วขึ้น NAD+ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพลังงานของไมโตคอนเดรีย อาหารที่ช่วยชะลอการเกิดเซลล์ชราภาพ เช่น เคอร์เซตีน ไฟเซตีน เคอร์คิวมีน ที่เป็นสารสกัดที่ช่วยต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน รวมทั้งการทานองุ่นแดง เบอร์รี่ต่างๆ แอปเปิลแดง มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ แตงกวา บรอกโคลี ผักคะน้า ชาเขียว ชาดำ ผักชีฝรั่ง ถั่วลิสง การทานอาหารที่ส่งผลดีต่อสเต็มเซลล์ เช่น การทานโปรตีน ทานกรดอะมิโน ทานวิตามินซี วิตามินอี วิตามินบีรวม และธาตุเหล็ก เซเลเนียม เพื่อช่วยในการแบ่งตัว อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น เบต้าแคโรทีน ไลโคปีน จะช่วยป้องกันสเต็มเซลล์เสียหายจากอนุมูลอิสระ อาหารที่มีสารต้านการอักเสบ และช่วยกระตุ้นการทำงานของสเต็มเซลล์ เช่น ขมิ้นชัน องุ่นแดง และควรหลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นการอักเสบ เช่น อาหารแปรรูป ของทอด ของมัน ของหวาน การลดปริมาณอาหาร การควบคุมแคลอรี่ การอดอาหาร การทำ IF ทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านการอักเสบ และสารที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยให้การสื่อสารระหว่างเซลล์ดีขึ้น อาหารแปรรูปที่มีสารปรุงแต่งรส สารกันบูด จะรบกวนการสื่อสารระหว่างเซลล์ และควรควบคุมน้ำตาลในเลือดให้การสื่อสารเป็นปกติ การขาดวิตามิน B12 โฟเลต และธาตุแมกนีเซียม มีผลต่อการผลิตสารสื่อประสาท และเกิดการสื่อสารผิดปกติได้ การเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์ในลำไส้อาจจะมีผลต่อการสื่อสารระหว่างเซลล์ของระบบทางเดินอาหารและระบบประสาทได้ การขาดกรดอะมิโนอาจทำให้กระบวนการออโตฟาจีผิดปกติ อาหารไขมันสูง อาหารแปรรูปทำให้ออโตฟาจีไม่ดี ควรควบคุมปริมาณอาหาร ควบคุมแคลอรี่ การอดอาหารและการทำ IF จะช่วยให้กระบวนการออโตฟาจีมีประสิทธิภาพ การดื่มน้ำให้เพียงพอสามารถช่วยให้กระบวนการออโตฟาจีทำงานได้ดีขึ้น การกระตุ้นกระบวนการออโตฟาจีทำได้ด้วยการทานผักใบเขียวเข้ม ผักคะน้า บรอกโคลี ผลไม้สีเข้ม เบอร์รี่ต่างๆ เชอร์รี่ แอปเปิล กีวี ชมพู่ เรสเวอราทรอล เช่น องุ่นแดง หรือไวน์แดง ควรทานวันละ 1 แก้ว เคอร์คิวมีน ขมิ้นชัน อาหารไฟเบอร์สูง ถั่วลิสง ถั่วเหลือง ถั่วดำ ข้าวกล้อง วิตามินดี และโคเอนไซม์ Q10 ควรทานโปรไบโอติก และพรีไบโอติก อาหารที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน กำจัดสารพิษที่ตกค้างในลำไส้ ช่วยลดการดูดซึมสารพิษเข้าสู่ร่างกาย และทำให้มีสุขภาพจิตที่ดี หลีกเลี่ยงการทานอาหารแปรรูป อาหารฟาสต์ฟู้ด การทานยาโดยเฉพาะยาปฏิชีวนะ ควรปรึกษาและได้รับคำแนะนำจากแพทย์ เพราะยาอาจส่งผลเสียต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ และระวังการนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย เช่น การทานอาหารที่มีเชื้อโรค การทานอาหารที่สกปรก ควรล้างมือก่อนทานอาหารทุกมื้อ ควรทานอาหารที่ลดการอักเสบ หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่มีน้ำตาล มีแป้ง เพราะจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันลดน้อยลง หลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัว ไขมันทรานส์ ของผัด ของทอด ของมัน ของปิ้ง ของย่าง ของไหม้ เพราะจะกระตุ้นการอักเสบ ควบคุมปริมาณอาหาร ควบคุมแคลอรี่ ช่วยลดภาระการทำงาน และลดการอักเสบได้ อาหารที่เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เช่น วิตามินซี วิตามินอี วิตามินดี แร่ธาตุสังกะสี แร่ธาตุเหล็ก แร่ธาตุเซเลเนียม การทานโปรไบโอติก พรีไบโอติก โยเกิร์ต กิมจิ มิโซะ ผักใบเขียว มะนาว ส้ม เห็ดหลินจือ เห็ดชิตาเกะ ใบแปะก๊วย การทานอาหารกลุ่มต้านอนุมูลอิสระ เช่น วิตามินซี วิตามินอี แร่ธาตุเซเลเนียม เบต้าแคโรทีน ไลโคปีน เคอร์คิวมีน เรสเวอราทรอล เคอร์เซตีน น้ำมันพืช ธัญพืช หอมหัวใหญ่ ส้ม เลมอน แอปเปิ้ล องุ่น เบอร์รี่ต่างๆ เต้าหู้ มะเขือเทศ ชาเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วลิสง ผักใบเขียวเข้ม ผักคะน้า บรอกโคลี กวางตุ้ง ปวยเล้ง เมล็ดเจีย เมล็ดงา อาหารต้านการอักเสบ เช่น เคอร์คิวมีน ไขมันดี โอเมก้า 3 ปลาแซลมอน ปลาทูน่า แครอท ฟักทอง อะโวคาโด มะม่วง ขมิ้นชัน กระเทียม ขิง โสม เมื่ออายุมากขึ้น ความสามารถในการดูดซึมสารอาหารอาจจะลดน้อยลง ควรสังเกตความผิดปกติของร่างกาย หรือปรึกษาแพทย์ เพื่อเพิ่มสารอาหารบางประเภท ให้สอดคล้องกับความต้องการของร่างกาย 3. การออกกำลังกายควรออกกำลังกายวันละ 30 นาที สัปดาห์ละ 5 วันโดยประมาณ แต่การเลือกวิธีการออกกำลังกายแบบแอโรบิก แบบแอนแอโรบิก แบบ HIIT HIIT แบบเวทเทรนนิ่ง แบบยืดเหยียด แบบทรงตัว ก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการออกกำลังกายว่าต้องการผลลัพธ์อย่างไร และยังขึ้นอยู่กับเพศและวัย อย่างไรก็ตาม การออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงครบทุกส่วน ก็ควรออกกำลังกายคละกันไป เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับทุกส่วนของร่างกาย และกระตุ้นให้การทำงานของร่างกายทำงานได้เป็นปกติ การออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยกระตุ้นการทำงานของโปรตีนที่ช่วยในการซ่อมแซม DNA ทำให้ระบบการเผาผลาญทำงานได้ดี ไม่เกิดอนุมูลอิสระ และลดการทำให้ DNA ถูกทำลาย ซึ่งจะช่วยชะลอการแก่ชราเร็ว และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ การออกกำลังกายจะชะลอการสั้นลงของเทโลเมียร์และอาจช่วยให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นด้วยการออกกำลังกายแบบแอโรบิก แต่หากออกกำลังกายหนักเกินไปจะเร่งให้เทโลเมียร์สั้นลง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่หนักจนเกินไปช่วยควบคุมการแสดงออกของยีนได้ การออกกำลังกายยังช่วยส่งเสริมการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อจัดเก็บโปรตีนได้มากขึ้นด้วยการออกกำลังกายด้วยการยกน้ำหนักเวทเทรนนิ่ง การออกกำลังกายยังช่วยเผาผลาญโปรตีนส่วนเกินด้วยการออกกำลังกายแบบแอโรบิก ซึ่งจะช่วยสร้างสมดุลของโปรตีนได้ การออกกำลังกายหนักเกินไปมีผลต่อความสมดุลของโปรตีน เพราะต้องสูญเสียโปรตีนในการฟื้นฟูซ่อมแซมมากเกินไป การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแบบแอโรบิก และแอนแอโรบิกจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและช่วยลดภาวะดื้ออินซูลิน ที่มีผลกระทบต่อการตอบสนองสารอาหาร การออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือ HIIT HIIT ไม่หักโหมจะช่วยให้เลือดและออกซิเจนไหลเวียนดีทำให้ไมโตคอนเดรียทำงานได้ดีขึ้น การออกกำลังกายยังช่วยในการเผาผลาญให้ดีขึ้น และสามารถควบคุมน้ำหนักให้สมดุล และยังช่วยทำลายเซลล์ที่เสื่อมสภาพ ทำลายซอมบี้เซลล์ และช่วยลดการอักเสบของเซลล์ จึงช่วยชะลอการเกิดเซลล์ชราภาพ การออกกำลังกายเป็นประจำช่วยลดการอักเสบของเซลล์ กระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกัน ทำให้เซลล์แข็งแรง กำจัดสารพิษออกจากร่างกาย และกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ ซึ่งรวมถึงเซลล์ต้นกำเนิดด้วย และช่วยให้การสื่อสารระหว่างเซลล์เป็นปกติ การออกกำลังกายควรทำทั้งแบบแอโรบิก เวทเทรนนิ่ง HIIT HIIT จะกระตุ้นกระบวนการออโตฟาจีให้ทำงานได้ดีขึ้น การออกกำลังกายจะกระตุ้นการหลั่งสารต้านการอักเสบ ช่วยลดไขมันในเลือดที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการอักเสบ และช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินที่เป็นอีกสาเหตุของการอักเสบ กระตุ้นการทำงานของระบบการย่อยอาหาร และส่งเสริมสุขภาพของลำไส้ให้ทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ 4. การจัดการความเครียดสามารถทำได้หลากหลายวิธี เช่น การทำสมาธิ การหายใจเข้าให้สุด การหายใจออกให้สุด การฝึกโยคะ การทำงานอดิเรก การฟังดนตรีบรรเลง การสวดมนต์ การทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆ การปรับเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหา การแก้ไขปัญหาด้วยสติอย่างเป็นระบบ การปรึกษาผู้รู้หรือจิตแพทย์ ทั้งนี้เพื่อละลายความเครียด กำจัดความเครียดออกไป ซึ่งจะช่วยลดผลกระทบต่อสัญญาณบ่งบอกวัยชรา การจัดการความเครียดช่วยชะลอเซลล์เสื่อมสภาพเร็ว เซลล์ถูกทำลาย ทำให้สามารถซ่อมแซม DNA ได้เป็นปกติ ชะลอการเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์ชราภาพ ช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระที่จะไปทำลาย DNA และเร่งกระบวนการแก่ชรา การจัดการความเครียด จัดการอารมณ์ลบ ช่วยชะลอการสั้นลงของเทโลเมียร์ ซึ่งช่วยให้เซลล์สามารถแบ่งตัวได้และซ่อมแซมตัวเองได้ ซึ่งจะช่วยชะลอการแก่ชรา ความเครียดจะมีผลต่อกระบวนการอีพิเจเนติกทำงานได้ไม่ดี การจัดการความเครียดช่วยปกป้องการสะสมของโปรตีนที่ผิดปกติ หรือโปรตีนพิษภายในร่างกาย ช่วยให้สร้างและสลายโปรตีนเป็นปกติ ลดการสูญเสียโปรตีนในการนำไปซ่อมแซมร่างกาย ความเครียดจะมีผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น และยับยั้งการทำงานของอินซูลิน มีผลต่อการตอบสนองสารอาหารได้ไม่ดี การจัดการความเครียดช่วยให้ไมโตคอนเดรียทำงานได้เป็นปกติ สามารถผลิตพลังงานได้ปกติ เซลล์ทำงานได้ปกติ และมีพลังงานให้เซลล์สามารถใช้งานได้ปกติ และสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ การควบคุมความเครียดที่ดีช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้เป็นปกติ ป้องกันการอักเสบเรื้อรัง ชะลอการแก่ชราของเซลล์ หรือเกิดเซลล์ชราภาพ อวัยวะต่างๆทำงานได้เป็นปกติ ไม่เป็นโรคภัยต่างๆได้ง่าย การจัดการความเครียดช่วยลดการทำลาย DNA ของสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิด ซึ่งจะทำให้แก่เร็วขึ้น เมื่อมีความเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียด ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันลดน้อยลง ทำให้การสื่อสารระหว่างเซลล์ผิดปกติ ความเครียดกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง มีผลต่อการสื่อสารระหว่างเซลล์ และความเครียดส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงจุลินทรีย์ในลำไส้ ทำให้มีผลกระทบต่อการสื่อสารระหว่างเซลล์ในระบบทางเดินอาหารและระบบประสาท การจัดการความเครียด ลดความเครียดจะช่วยให้กระบวนการออโตฟาจีทำงานได้ดีขึ้น และช่วยให้จุลินทรีย์ในลำไส้ทำงานได้ปกติ ความเครียดทำให้อยากอาหาร ทานอาหารมากขึ้น มีผลต่อระบบการย่อย การดูดซึม การเผาผลาญต้องทำงานหนักขึ้น และเก็บสะสมไขมันเพิ่มขึ้น ซึ่งจะมีผลต่อดัชนีมวลกาย และมีผลเสียต่อร่างกาย 5. การควบคุมดัชนีมวลกาย หรือ Body Mass Index BMI หากเราไม่สามารถควบคุมดัชนีมวลกายได้ จะทำให้มีน้ำหนักมากเกินไป ไม่สอดคล้องกับความสูง การควบคุมดัชนีมวลกายให้อยู่ในค่ามาตรฐาน 18.5 ถึง 22.9 ด้วยการควบคุมปริมาณอาหารและการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม จะช่วยให้ร่างกายทำงานได้ปกติ ไม่แก่ชราเร็ว และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆได้ การมีน้ำหนักมากเกินไปเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วน ทำให้แก่ชราเร็วขึ้น แก่ก่อนวัย ทำให้การซ่อมแซม DNA ผิดปกติ ทำให้ DNA เสียหาย เสี่ยงต่อการกลายพันธุ์ และเป็นโรคมะเร็ง จึงควรควบคุมดัชนีมวลกายให้เหมาะสม การมีน้ำหนักมากเกินไปจะทำให้เทโลเมียร์สั้นเร็วขึ้น เร่งกระบวนการแก่ชรา หลีกเลี่ยงการอดอาหารหรือลดน้ำหนักมากๆ ซึ่งจะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ และเกิดความเครียด ซึ่งจะส่งผลเสียต่อการควบคุมเหนือยีน หรือกระบวนการอีพิเจเนติก การที่น้ำหนักมากเกินไปทำให้การสะสมโปรตีนที่ผิดปกติ หรือโปรตีนพิษมากเกินไป ต้องควบคุมค่า BMI ให้ได้ตามมาตรฐาน ไม่เช่นนั้นจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน การทานอาหารเกินความต้องการของร่างกายทำให้ต้องเผาผลาญมากขึ้น ไมโตคอนเดรียทำงานมากเกินไป ทำให้เกิดอนุมูลอิสระมากขึ้น และมีผลทำให้เซลล์ถูกทำลาย การมีน้ำหนักมากเกินไปยังทำให้เซลล์ต้นกำเนิด หรือสเต็มเซลล์เกิดการเสื่อมสภาพและลดจำนวนลง ทำให้สูญเสียความสามารถในการฟื้นฟูและซ่อมแซมตัวเอง ไมโครไบโอม หรือจุลินทรีย์ในลำไส้ จะส่งผลต่อระดับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความอยากอาหารและการเผาผลาญพลังงาน ซึ่งจะส่งผลต่อการมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น การควบคุมค่าดัชนีมวลกายจะช่วยลดการอักเสบ เพราะช่วยลดภาระการทำงานภายในร่างกายได้ ช่วยลดการเผาผลาญและการเกิดภาวะดื้ออินซูลิน การมีน้ำหนักมากเกินไปอาจทำให้ไขมันเกิดการอักเสบทั่วทั้งร่างกาย และเสี่ยงต่อการเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง 6. การหลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี เช่น มลพิษ สารพิษ สารเคมี รังสี โลหะหนัก สารก่อมะเร็ง PM 2.5 ไอระเหย กลิ่นสารเคมีต่างๆ น้ำยาทำความสะอาด กลิ่นใหม่ของเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ต่างๆ กลิ่นสีทาบ้าน กลิ่นกาว ทินเนอร์ต่างๆ ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัส หรือลดการสัมผัสโดยตรง ด้วยการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล หรือที่เรียกว่า PPE เช่น หน้ากากนิรภัย ถุงมือนิรภัย เนื่องจากสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษจะส่งผลเสียต่อร่างกาย การหลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ จะปกป้องการทำลายเซลล์และ DNA ได้โดยตรง และชะลอการเข้าสู่ภาวะเซลล์ชราภาพ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรค การติดเชื้อและการเสื่อมของร่างกาย ชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดจัด รังสี UV ควรหลีกเลี่ยงมลพิษ หลีกเลี่ยงการสัมผัส การสูดดมสารพิษต่างๆ จะช่วยชะลอการสั้นลงของเทโลเมียร์ได้ สารพิษ สารเคมี โลหะหนัก PM 2.5 กลิ่นน้ำยาต่างๆ ก็จะมีผลต่อกระบวนการอีพิเจเนติก ดังนั้นควรเปิดรับอากาศที่โล่ง ปลอดโปร่ง และสะอาด การหลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ ช่วยปกป้องโปรตีน และชะลอการเสื่อมของร่างกาย ช่วยชะลอการเสื่อมของคอลลาเจน และอิลาสติน ซึ่งเป็นโปรตีนที่สำคัญในการทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นและเต่งตึง ช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระทำให้ผิวแข็งแรง ชะลอการแก่ชราของเซลล์ และชะลอการเกิดริ้วรอย การหลีกเลี่ยงสารพิษ สารเคมี โลหะหนัก ที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระ เพื่อป้องกันไม่ให้เซลล์ถูกทำลาย ป้องกันการทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ไมโตคอนเดรีย เพื่อให้ไมโตคอนเดรียทำงานและผลิตพลังงานได้เป็นปกติ สารเคมี สารพิษจะทำลาย DNA ของเซลล์ต้นกำเนิด หรือสเต็มเซลล์ สารพิษจะกระตุ้นการสร้างอนุมูลอิสระที่ไปทำลายเซลล์ และรบกวนกระบวนการทางชีวเคมี ทำให้การทำงานของสเต็มเซลล์ผิดปกติ นอกจากนี้ยังกระตุ้นการอักเสบเรื้อรัง ทำให้สเต็มเซลล์เสื่อมสภาพ มลพิษ สารพิษ สารเคมี ทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ มีผลต่อการส่ง การรับสัญญาณไม่ถูกต้อง หรือรบกวนการสื่อสารระหว่างเซลล์ ระวังการติดเชื้อทั้งไวรัส แบคทีเรีย จะมีผลต่อกระบวนการออโตฟาจี และหลีกเลี่ยงสารพิษ สารเคมี โลหะหนัก เพื่อให้กระบวนการออโตฟาจีทำงานได้เป็นปกติ สารพิษ สารเคมีจะทำลายจุลินทรีย์ดี และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไมโครไบโอม ทำให้สูญเสียสมดุล จึงส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง การหลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีที่เป็นพิษ จะช่วยลดการอักเสบ และป้องกันร่างกายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ 7. การสร้างสัมพันธภาพที่ดีจะช่วยลดความเครียด และช่วยให้กลไกการทำงานของร่างกายมีประสิทธิภาพ การมีสัมพันธภาพที่ดีทำให้อารมณ์ดี มีอารมณ์บวก ทำให้ความเครียดลดน้อยลง จะส่งผลดีต่อกระบวนการอีพิเจเนติก ช่วยการแบ่งตัวของสเต็มเซลล์ การสื่อสารระหว่างเซลล์ และกระบวนการออโตฟาจีเป็นปกติ เมื่อมีสุขภาพจิตที่ดี จะทำให้น้ำตาลในเลือดลดลง การทำงานของอินซูลินเป็นปกติ ทำให้การตอบสนองสารอาหารเป็นปกติ ความเครียดเรื้อรังจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอาจกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบภายในร่างกาย ซึ่งส่งผลต่อการทำงานของเซลล์และเร่งกระบวนการแก่ชรา ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอาจทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ส่วนสัมพันธภาพที่ดีจะทำให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น การสร้างสัมพันธภาพที่ดีควรควบคู่ไปกับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากการอ่านหนังสือ การดู YouTube การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ การเข้าร่วมการอบรม การเข้าร่วมสัมมนา เพื่อฝึกสมอง ได้คิด ได้ตัดสินใจ และทำให้มีเสน่ห์เมื่อมีการพูดคุยด้วย ซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิต สุขภาพใจ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีจะส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม ทำให้อารมณ์ดี อารมณ์บวก ซึ่งทำให้ชีวิตมีความสุข มั่นคง สุขภาพใจดี สุขภาพกายดีตามไปด้วย 8. การงดสูบบุหรี่ และการงดดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่และการสูดดมควันบุหรี่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ทำให้เซลล์ DNA ถูกทำลาย เป็นเซลล์ชราภาพ เร่งการเกิดริ้วรอย ผิวหมองคล้ำ แห้งกร้าน การสูบบุหรี่ การสูดดมควันบุหรี่ ทำให้เทโลเมียร์สั้นเร็วขึ้น มีผลต่อการแบ่งตัวและการซ่อมแซมตัวเอง ยังส่งผลเสียต่อสมดุลของโปรตีน เพราะมีการทำลายเยื่อบุทางเดินอาหาร ทำให้การดูดซึมสารอาหารไม่ดี การสูบบุหรี่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระเข้าไปทำลายเยื่อหุ้มไมโตคอนเดรีย มีผลให้การทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ การเผาผลาญพลังงานไม่เต็มที่ การสูบบุหรี่มีผลทำให้สเต็มเซลล์เสื่อมสภาพและสูญเสียความสามารถในการแบ่งตัว การเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของ DNA ในสเต็มเซลล์ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง การสูบบุหรี่เปลี่ยนแปลงการทำงานของสารสื่อประสาท ซึ่งมีผลต่ออารมณ์ ความคิด และพฤติกรรม นอกจากนี้ยังกระตุ้นการอักเสบ ทำให้การสื่อสารระหว่างเซลล์ทำงานผิดปกติ และยับยั้งกระบวนการออโตฟาจี การสูบบุหรี่ทำให้เกิดการอักเสบ ทำลายจุลินทรีย์ในลำไส้ ทำให้เกิดการเสียสมดุลของไมโครไบโอม การดื่มแอลกอฮอล์จะกระตุ้นการอักเสบภายในร่างกาย ทำลายคอลลาเจนและอิลาสติน ทำให้ผิวหมองคล้ำและเกิดริ้วรอย การดื่มแอลกอฮอล์เร่งการเกิดอนุมูลอิสระ ทำให้ DNA ถูกทำลาย เทโลเมียร์สั้นลง มีผลต่อกระบวนการอีพิเจเนติก ทำให้ยีนไม่สามารถถูกควบคุมได้ สูญเสียสมดุลของโปรตีน เพราะแอลกอฮอล์ดูดซึมสารอาหารได้น้อยลง โดยเฉพาะโปรตีน การดื่มแอลกอฮอล์ยังขัดขวางการดูดซึมวิตามินกลุ่ม B รวม มีผลต่อการเผาผลาญของไมโตคอนเดรีย และอนุมูลอิสระจากแอลกอฮอล์ยังทำลายเยื่อหุ้มไมโตคอนเดรีย มีผลให้การทำงานผิดปกติ แอลกอฮอล์ยังทำให้เยื่อบุลำไส้เสียหาย มีผลต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ และส่งผลเสียต่อการเสียสมดุลของไมโครไบโอม แอลกอฮอล์มีผลให้สเต็มเซลล์เสื่อมสภาพ และสูญเสียความสามารถในการแบ่งตัว และเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของ DNA ในสเต็มเซลล์ ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง การดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเปลี่ยนแปลงการทำงานของสารสื่อประสาท ซึ่งจะมีผลต่ออารมณ์ ความคิด และพฤติกรรม นอกจากนี้ยังกระตุ้นการอักเสบ ทำให้การสื่อสารระหว่างเซลล์ทำงานผิดปกติ และยับยั้งกระบวนการโอโตฟาจี สุดท้ายขอให้ตรวจร่างกายเป็นประจำ เพื่อตรวจหาความผิดปกติของร่างกายในระยะเริ่มต้น เพื่อรักษาอย่างถูกต้องแต่เนิ่นๆ และเมื่ออายุมากขึ้นสัญญาณบ่งบอกวัยชรา เช่น เซลล์เสื่อมสภาพ DNA ถูกทำลาย เทโลเมียร์สั้นลง การตอบสนองสารอาหารควบคุมได้ไม่ดี ย่อมเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งเราหนีไม่พ้น ทำได้เพียงการชะลอให้สัญญาณบ่งบอกวัยชราเหล่านั้นเกิดขึ้นช้าที่สุด เพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดี ไม่แก่ชราก่อนวัย หรือชะลอภาวะการแก่ชรา และหลีกเลี่ยงโรคต่างๆ ช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีเมื่ออายุมากขึ้น Health Good Feel Good.